สวัสดีค่ะทุกคนเหตุการณ์ในคลิปนี้ทั้งหมดนะคะก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับปัญหาในวันที่บัวจะไลฟ์สดการตั้งชื่อน้องนะคะปัญหาก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากค่ะแต่มันก็เกี่ยวข้องกับในวันสำคัญของครอบครัว Fun Family นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นบัวเลยอยากจะทำคลิปนี้เพื่อให้เพื่อนได้ชมกันนะคะทุกคนเหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะโอเคได้แล้ว
โอเค เริ่มไลฟ์เลยนะครับ สวัสดีพี่ก่อน
สวัสดีค่ะพี่พี่ๆวันนี้จะมารับน้อง
ใช่ใช่มีปัญหานิดนึงตอนมารับน้องสมาชิกใหม่ของ Fun Family นะครับพ่อแบทก็เลยกับยายไหมก็เลยมาแจ้งให้ผู้ติดตามทราบว่าวันนี้นะครับ ขอเลื่อนการไลฟ์สดการตั้งชื่อน้องสมาชิกใหม่ของครอบครัว Fun Family ไปก่อนนะครับ ไว้เป็นพรุ่งนี้ห้าโมงเย็นสี่สิบห้านาทีใช่ไหมครับ พ่อกำลังซีเรียสเครียดๆอยู่เลย
ก็ตามที่พ่อเราบอกไปนะคะทุกคนว่าเกิดปัญหาในวันที่ตั้งชื่อของน้องนะคะก็เลยไม่ได้ทำกิจกรรมการตั้งชื่อของน้องแต่โบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปัญหาอะไรโบก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันมันน่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับที่โรงพยาบาลหรือไม่ก็ปัญหาของน้องหรือเปล่านะงั้นเดี๋ยวโบขอถามพ่อก่อนได้ไหมคะว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นโบก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะทุกคน
ฮัลโหลลูก
สวัสดีค่ะพ่อคือ
ดีลูก
มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะตอนที่พวกเราจะตั้งชื่อ
เห็น เห็นที่พ่อไลฟ์สดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
มีปัญหาเล็กน้อยที่โรงพยาบาลน่ะเกี่ยวกับพาน้องกลับไปที่บ้านน่ะค่อนข้างที่จะยุ่งยากและช้าหน่อยแต่ก็ไม่มีอะไรมากหรอกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกพ่อก็เลยว่าเอ้ยวันนี้พ่อกลับไปช่วยลูกติดตั้งกล้องอะไรไลฟ์สดอะไรไม่ทันพ่อก็เลยไลฟ์สดที่โรงพยาบาลเรื่องขอเลื่อนไปก่อนยังยังวุ่นวุ่นอยู่กลับไปไม่ทันเดี๋ยวพ่อพาน้องสมาชิกใหม่ Fun Family กลับบ้านแน่นอนเย็นๆนี้แหละเดี๋ยวพ่อถ่ายเป็นคลิปไปให้ดูเลยให้ลูกเอาไปตัดต่อทำเป็นคลิปทำอะไรอยู่ลูก
กำลังถ่ายเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นของเมื่อวานนะคะแบบว่าทำไมเราไม่สามารถที่จะมาไลฟ์สดทำกิจกรรมได้
อ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเอาคลิปของพ่อไปต่อต่อเลยนะ
โอเคค่ะ
ก็ไม่มีอะไรพ่อเคลียร์เรียบร้อยหมดแล้วแต่เจอน้องยัง
อยากมากเลยค่ะอยากสุดๆ
เดี๋ยวให้คุณหมอเยี่ยมไหมพาน้องไปส่งโอเคนะ
โอเคค่ะ
อ่าแค่นี้ลูก
ค่ะแค่นี้ค่ะก็ตามที่พ่อเราบอกไปนะคะทุกคนแต่พ่อบอกว่าจะให้น้องใยไหมพาน้องคนที่สามของโบมาส่งน่ารักมากเลยอ่ะพ่อที่น่ารักมากอยากดูน้องแล้วเพื่อนๆคะโบเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะได้เคยเห็นหน้าน้องคนที่สามของเราแล้วนะคะทุกคนหรือบางคนก็อาจจะรู้แล้วค่ะว่าน้องของบัวนั้นชื่ออะไรเพราะว่าก่อนที่เราจะทำคลิปนี้นะคะบัวก็ได้ทำไลฟ์สดก่อนหน้านี้ไปแล้วเกี่ยวกับการตั้งชื่อน้องคนที่สามของเรานะคะทุกคนจำได้ไหมคะเพื่อนๆมันเป็นคลิปเกี่ยวกับจับฉลากเขียนชื่อน้องลงในกล่องแล้วจับฉลากขึ้นมาว่าได้ชื่ออะไรค่ะทุกคน
ใหญ่
โอ้น้องใยหม่อนนะคะทุกคน ชื่อของน้องก็คือใยหม่อน ใยหม่อนนะคะทุกคนก็เรียงกันเป็นสามใบเถาเลยค่ะทุกคนใยไหมใยบัวใยหม่อน
อ๋อนี่ใครเนี่ย
คุณหมอเยี่ยมใหม่ชุดเล็ก
คุณหมอใยไหมชวนเล่น
วันนี้หมายเปิดน้องพี่โบกลับบ้าน
อ๋อวันนี้คุณหมอใยไหมจะตรวจน้องใยหม่อน และก็พาน้องกลับบ้าน วันนี้นะครับจะเป็นวันที่ใยหม่อน ซึ่งเป็นชื่อที่ทุกคนโหวตให้เป็นชื่อใยหม่อนจะพากลับบ้านนะครับ
วันนี้พี่บัวไม่อยู่
ใช่พี่บัวไม่อยู่ พี่บัวอยู่ที่บ้าน พี่บัวรอน้องใยหม่อนอยู่ที่บ้าน ฉะนั้นคุณหมอใยไหมต้องเป็นคนพาน้องใยหม่อนกลับบ้านไปหาพี่บัว งั้นเดินไปรับน้องกันเลยดีกว่า มาเร็ว
โอเค
ไปเลย เอาล่ะใยไหมพร้อมหรือยัง
ผม
อะไร
อ่ะ
โอ้โหกินพร้อมเต็มปาก โดยคุณหมอใยไหม จะไปรับน้องแล้ว เตรียมตัวไปกันเลย
ไปกันใช่ไหม
Let's go
ไปกันใช่ไหมกันเลย
โอเค ไป เชิญค่ะ ไหวไหมเนี่ย
เราอยู่ตรงไหน
อ้าว แล้วคุณหมอใยไหมไม่รู้เหรอเนี่ย
ทางซ้ายทางขวา
ทางซ้ายทางขวา ทางซ้าย
นะ
ทางขวา ระวังนะ ระวังนะ อ้าว รถไปไหนเนี่ย ทำไมคุณหมอใยไหมไม่เข็นเนี่ย
ก็อยู่นี่ไงน้องอ่ะ
<laughs>
น้องยังไงน้องยังไงอยู่ไหน
ต้องรอนะ รอก่อนนะ ใจเย็นๆ วันนี้ค่อนข้างวุ่นวายหน่อย แต่ก็โอเคที่สุดละอ่ะได้ยินเสียงเด็กร้องด้วย เป็นน้องของลูกหรือเปล่า มาแล้ว น้องมาแล้ว มาแล้วคุณมารับน้องแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะใส่รถเข็นก่อนนะครับ <laughs> นี่ คุณหมอเข็นน้องมาแล้ว ลงลิฟต์ค่ะ ลงลิฟต์ค่ะ รอลิฟต์นะคะ
กินนมกินนม
น้องยังไม่หิวเดี๋ยวมันร้องมันอิ่มแล้วให้กินเยอะเดี๋ยวน้องท้องอืดนะ
น้องยังไม่หิว น้องร้องนะ เดินอย่างนี้เมื่อไหร่จะไปถึงเนี่ย ไปที่รถแล้วนะ พ่อว่าพ่อจะให้ลูกอะเข็นน้องไปเซอร์ไพรส์พี่บัวเอาไหมโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เยี่ยมใหม่ทำได้ไหม
ทำได้
แล้วมาดูกันว่าพี่บัวจะเป็นยังไงเมื่อเห็นน้องครั้งแรก
ไม่ใช่ โออยู่ในกล่อง กูพี่บัวตกใจ
พี่บัวตกใจแน่เลยเดี๋ยวพ่อไป คุณหมอเยี่ยมไหม โอเค ดูแลน้องดีๆนะเดี๋ยวพ่อลดลงก่อน
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
อยากดูน้องไปดีไหม เรียบร้อย เอาสภาพนี้ก็ได้เดี๋ยวกดกระดิ่งเรียกพี่บัวก่อน
คือตอนนี้รอนาน เสียงพ่อหรือเปล่าบัวว่าเสียงพ่อบัวแน่เลยบัวว่าพ่อบัวกดกระดิ่งแน่งั้นเอางี้บัวจะถ่ายวิดีโอด้วยแล้วกันถ้าสมมติแจ็คพอตไม่ใช่พ่อแล้วขึ้นมาจะทำไงคะทุกคนก็ถ่ายไปก่อนแล้วกันนะคะ อ่ะมา เราถ่ายแล้วกันเรามาดูซิว่าใคร
ยายใหม่พร้อมยังไปดูกัน
มาดูกันนะคะว่าพ่อจริงหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยพ่อจริงเฮ้ยพ่อจริง
ยัง ยังไม่ทันได้ถ่ายยังไม่ทันได้ออกมาเลยโอเคลูกพ่อจะเซอร์ไพรส์ซะหน่อยมา
อ่าฮะ รู้ว่ามันรู้ว่ามันเห็นง่ายว่าเป็นพ่อ
เห็นไหมครับ
อืม